บทที่ 15 ค่ะ ถ้าเกิดคนจีนอยากจะถามเราว่า อันนี้คืออะไร อันนั้นคืออะไร และเราควรตอบยังไง มาดูประโยคกันนะคะ เวลาเขาถามว่าอันนี้คืออะไรค่ะ รูปประโยคก็มักจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ这个ที่เราเรียนกันไป มาไม่หยุด มาไม่หยุด这个是什么这个是什么这个เหมือนที่เรารู้กัน แปลว่าอันนี้是แปลว่าเป็น แปลว่าคือนะ และ什么什么แปลว่าอะไร这个是什么อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรนั่นเอง เราลองฝึกพูดสักหนึ่งทีค่ะ这个是什么请说แต่เรื่องจริงแล้วเวลาคนจีนมาเขาพูดอย่างนี้ไหมคะ เขาพูดไม่ใช่อย่างนี้ เขาพูดว่าอะไร这是什么这是什么这是什么เขาพูดเร็วประมาณนี้แหละ เราก็จับคำหัวคำท้ายเราก็พอเข้าใจแล้ว หรืออีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาจะมีคำย่อกว่านั้นอีก ถ้าใครดูซีรีส์ก็จะได้ยินบ่อยมาก คือคำว่าสา มันย่อมาจาก什么นี่แหละ ปกติก็พูดเร็วอยู่แล้ว ยังจะรีบพูดอีกก็จะพูดว่าสา这个是啥这是啥这个是啥อย่างนี้ก็มีนะคะ อันนี้เรื่องจริง เวลาได้ยินแล้วก็ฟังเขาพูดกับเราหรือเปล่าเงี้ย เขาถามเราว่าอันนี้คืออะไรนะคะ ต่อมาค่ะ เวลาเราตอบเราก็ตอบว่าอะไรคะ这个是สิ่งของนั้น อย่างเช่นมะม่วงใช่ไหมมะม่วงเรียกว่าหมังกัวหมังกัวหมังกัว แล้วก็บอกว่า这个是芒果这个是芒果เร็วขึ้นนะคะ这个是芒果请说พูดสักรอบค่ะ这个是芒果很好แล้วถ้าเกิดเขาอยากถามว่าอันนั้นคืออะไร เหมือนชี้นกเขาจูกรุกจุกกรูเลยเนาะ อันนั้นคืออะไร อันนั้นก็พูดว่าอะไรคะ那个那个แล้วเหมือนเดิมค่ะ是什么那个是什么แต่เขาพูดช้างี้ไหม ไม่ เขาก็จะพูดว่า那个是什么那个是什么อย่างนี้นะคะเราพูดสักทีค่ะมา1 2 3那个是什么那个是什么หรือเขาจะพูดว่า那个是啥那个是啥หรือบางทีเขาไม่มีชื่อด้วยซ้ำเขาพูด那啥那啥อย่างนี้นะคะถ้ายิ่งพูดเร็วเนี่ยยิ่งแปลว่าเป็นคนจีนที่มาจากเหนือ น่าจะหนาวมากเลยรีบพูดแต่ถ้าคนจีนฝั่งภาคใต้จะพูดช้าพูดชัดนะ ก็คุยกับเขาดู เราก็ตอบเขาไปเลยค่ะเขาถาม那个是什么那个是什么ใช่ไหม那个是什么แล้วก็ตอบเขาว่า那个是ข้าวเหนียวมะม่วง那个是芒果糯米饭那个是芒果糯米饭เร็วขึ้นนะคะ那个是芒果糯米饭那个是芒果糯米饭请说อันนั้นคือข้าวเหนียวมะม่วง นะโอเคแล้วก็ไปฝึกศัพท์ที่เราจะได้ใช้ได้เลยในการขายของเรา อ่ะทีนี้คนจีนถาม บางทีคุยกันเล่นเนาะ คนนี้คือใครเขาถามว่าคนนี้คือใคร เขาก็จะถามว่า这位这位ก็คือแปลว่าท่านนี้คนนี้นะคะเขาจะพูดว่า这位是谁这位是谁这位谁这位是谁เวลาพูดจริง นะคะแล้วก็ฟังคำสุดท้าย谁谁谁อย่างเงี้ยแปลว่าใคร这位是谁ก็แปลว่าถามว่าท่านนี้คือใครคนนี้คือใครเป็นการพูดแบบ ให้เกียรตินะคำว่าเจ้าเว่ย โอเคนะคะเจ้าเว่ย谁สมมุติเท่าแก่มาเราก็บอกว่า这位是老板这位是老板这位是老板请说ท่านนี้คือเท่าแก่เจ้าของหัวหน้าใช้คำว่าเหลาปะ โอเคนะคะ ต่อมาค่ะเรามาเรียนคำศัพท์กันแล้วก็ทบทวนคำศัพท์ที่เคยใช้ไปแล้วบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่น ข้าวผัดค่ะข้าวผัดอันนี้เรียกว่าเฉาฟั่นฝากใส่ดอกจันให้ด้วยนะคะเป็นเสียงม้วนลิ้นหน่อยนะงอลิ้น เฉาฟั่น ต่อมาค่ะผลไม้ก็水果水果อย่าลืมพูดตามค่ะ และเสื้อผ้าก็จะเรียกว่า衣服衣服ต่อมาคะคำกริยาที่เราน่าจะได้ใช้ก็มีคำว่าอะไรบ้างคะชื่อ ชื่อ แปลว่ากิน ซื้อค่ะพูดว่า买买และขายพูดว่าไม่ไม่ สำหรับใครที่จำเป็นตัวจีนอยู่นะคะดูคำว่าหมายกับคำว่าไม่ คำว่าหมายแปลว่าซื้อใช่ไหมเนี่ยก็มาอยู่ด้านล่างของคำว่าไม่ แล้วทุกคนสังเกตว่ามันมีตัวบวกอยู่ข้างบน แปลว่าขายของเราได้เงินก็เลยบวก จำอย่างนี้ได้นะคะสำหรับคนที่จำตัวจีน ชื่อหมายไม่ กินซื้อขายประมาณนี้เนาะที่เราจะได้ใช้บ่อย มาดู อย่างเช่นเขาจะพูดว่าฉันเป็นคนจีนเขาจะพูดว่าอะไรคะ我是中国人我是中国人我是中国人请说ฉันเป็นคนจีนนะเขาก็อาจจะบอก ใช่ หรือเขาจะแบบว่ามีปัญหากับเราหรือเปล่าเขาก็ถามว่าเธอเป็นใคร <laughs> จริงๆมันก็เป็นคำถามปกติได้นะคะแบบเธอเป็นใครแล้วก็ถามว่า你是谁你是谁你是谁请说เธอเป็นใคร ที่จริงแล้วฉันเป็นประธานบริษัท <laughs> พูดเล่นนะคะ ทีนี้มาฝึกทำแบบฝึกหัดนิดหน่อยละกันนะคะทำด้วยกันหน่อยแค่3ข้อ จากอันนี้ค่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้าจอแป๊บหนึ่ง ด้านซ้ายตัวอย่างให้มาแล้ว ด้านซ้ายตัวอย่างเป็นรูปนี้ถือของใกล้ๆใช่ไหมเขาถามว่า这个是什么这个是什么ก็คืออันนี้คืออะไรเนาะ ทีนี้พออยู่ไกลหน่อยแบบรูปด้านขวาเราจะถามว่าอะไรคะ จาก这个是什么แต่พอมันไกลแล้วเราก็พูดว่านั่นใช่ไหมนั่นก็พูดว่า那个是什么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 อันนั้นคืออะไร ตรงนี้นะคะคำว่าเจ้อ ฝากเติมดอกจันหน่อยนะคะเจ้อเจ้อเสียงม้วนลิ้นค่ะ ต่อมาค่ะ ไปต่อเลยนะคะ เขาบอกว่า这个是芒果这个是芒果อันนี้คือมะม่วงใช่ไหมแปลได้ใช่ไหมคะอันนี้คือมะม่วงและทางขวาล่ะคืออะไร รูปนี้ ข้าวผัดแหละเนี่ยข้าวผัด เนาะมันอาจจะดูหน้าตาไม่เหมือนข้าวผัดไทยแต่มันคือข้าวผัด เราอยากบอกว่าอันนี้คือข้าวผัดเราจะพูดว่าอะไรคะใช่ก็เพราะว่ามันดูหน้าตาน่าสงสัยไงเขาเลยถามว่า这个是什么แล้วก็บอกว่าอะไรคะ这个是炒饭ข้าวผัด这个是炒饭这个是炒饭炒饭ข้าวผัดนั่นเองนี่คือข้าวผัด แล้วก็สุดท้ายค่ะ แฟนเราชื่อเอง这位是谁这位是谁คนนี้เป็นใครเวลาเราตอบเราก็ตอบว่าอะไรคะ อายนิดหน่อยแต่ทำ这位是谁แล้วก็บอกว่า这位是这位是他是โบกอมเนาะโบกอมอ่ะดาราเกาหลีนี่จะต้องมา โบกอมหรืออยากบอกว่าเป็นแฟนฉันก็ได้这位是我男朋友แฟนฉันพูดอย่างนี้ค่ะ แถบ นึกว่าคอร์ส ความรัก这位是โบกอม หรือบอกว่านี่แฟนฉันเองค่ะ这位是我男朋友ขออนุญาตเกินจ้ะ ถูกทั้งสองคำตอบค่ะ เขียนคำอ่านให้นะคะ这位是โบกอม หรือบอกว่าเจ้า เคาะบรรทัดนะ ยาวเชียว วอแปลว่าฉันใช่ไหม男朋友男朋友แปลว่าแฟน ถ้าแฟนเราเป็นเพศชายก็จะเรียกว่า男朋友แต่ถ้าแฟนเป็นเพศหญิงก็จะเรียกว่า女朋友นะ我男朋友ก็คือแฟนของฉันอย่างนี้ โอเคมา อันนี้ขำๆนะคะทุกคน